โอ้ สบายดี
สบายดี
เออ เป็นหยังห้องห้องเป็นหยังเออบ่แม่นเออนั่นล่ะ อันยิ้มงาม อันยกโป้ โอเค
แบบนี้
ยกโป้นี่นี่นี่โป้นี่ สบายดี
สบายดี
เออสบายดียามเช้าพี่น้องเนาะ ถือว่า น้องธิดาเพิ่นมาอยู่นี่จักมื้อละธิดามา
เจ็ด
เจ็ดมื้อบ่พอดีครบ
มาวันเสาร์มื้อวันเสาร์
ครบอาทิตย์หนึ่งเนาะ
โดย
อ่าครบมื้อนี้เมื่อมื้อนี้เลยพี่น้องเนาะ มื้อนี้อ่ามื้อวานนี่เป็นมื้อออกกรรมพี่น้องเนาะออกกรรม ของอ่า ลูกสาวบ่าวตุกแต่ว่าบ่าวตุกบ่ได้ถ่าย บ่ได้อัปเดตตั้งแต่น้องธิดามาก็บ่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมเนื่องจากว่าเวียกหลาย แล้วก็บ่าวตุกก็บ่ค่อยสบายแน่เนาะเสียงคอบ่ค่อยดีเลยบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดคลิปพี่น้องเนาะ บ่ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับธิดาเลยเนาะจนมื้อน้องเพิ่นสิเมื่อจัง ได้ถ่ายคลิป <coughs> ย้อนว่าบ่สบายนี่นะ <coughs> ว้าย เป็นจั่งใดมาอยู่พี่หือ
ม่วน
ม่วนบ่
โดย
บ่นั่นติบ่ได้ลำบากปานใดติมาอยู่พี่
บ่
ฮะ
บ่
เว้าความจริงให้เนาะแต่บ่แม่นนอนไห้อยู่บ่กลางคืนน่ะ
โดย
ฮะ บ่ นอนไห้อยู่บ่เมื่อกลางคืนคิดฮอดบ้านเด้ คิดฮอดบ้านคิดฮอดเรือน
คิดฮอดห้อง
<coughs> คิดฮอดห้อง อืมเป็นจั่งใดจั่งว่าคิดฮอดห้อง ฮะ บอกได้บ่เป็นหยังคือคิดฮอดห้อง
บอกบ่ได้
บอกบ่ได้ <coughs> เป็นหยังสิบอกบ่ได้บอกโลดสิเป็นหยัง <coughs> เป็นหยังห้องห้องเป็นหยัง คือว่าคิดฮอด
วาสนามานอน
วาสนาวาสนามานอนห้องเจ้า
โดย
เอาแล้ว <coughs> เอาห้องลาวบ่มีซะบ่ คือมานอนห้องเอื้อยแล้วบัดนี้ อืม
มาจะนอนฮู้เอง
จะได้ฮู้เองเนาะ
โดย
<coughs> โอ้แสดงว่า อ่าเพิ่น เพิ่นบ่อยากบอกพี่น้องเนาะให้ไปเบิ่งเองอยู่เรือนว่าเป็นหยังเนาะสาเหตุเป็นญ้อนหยัง เอา <coughs> ก็ถือว่าข้าวของเพิ่นเกียมมาหมดแล้วพี่น้องพู้ เกียมมาหมดแล้ว เกียมสิเอาเมือ <coughs> เมือบ้านเพิ่นเอามาเป็นกระสอบพุ่นแหละเนาะ
โดย
เป็นกระสอบเป่าป้านเป่าปุ๋ยเลยมื้อนี้เนาะ
มามาแล้ว
<coughs> โพ้น อีตาเมื่อบ่เมื่อนำพ่อบ่
ไป
เมื่อบ่
กินปลาไป
มากินปลาบ่
ไปกินปลาเซลานอง
สิมาส่ง สิมาส่งเอื้อยได้นี่ได้ เมื่อบ่
ไปบ่
บ่เมื่อ
อ๋อ
บ่เมื่อก็อย่า อ่ะเดี๋ยวไปสตาร์ทรถก่อนแล้วว้ายลงมาฮอดแล้วนี่
ขนมข่อยเลย
โอ้ขนมค่อยดี
ก็คือ
ขนมตาเด้เด้ขนมตา
นี่ นี่
น้ำอมข่อยเลย
น้ำอม
เออแล้วจะเอาแล้วจะเอาแล้วจะเอา เดี๋ยวเราจังซ่อให้เราจังซ่อให้ ค่อยๆอัดเด้อ เอ้ เครื่องได้ซะ
อมค่อยเด้
มาก่อน
อ้ายนี่มาฮอดแล้วนี่
วัฒนา
มาฮอดเฮือนเอื้อธิดาแล้วนี่ มาฮอดเฮือนเอื้อธิดาแล้ว
ขนมอมค่อยเด้
แล้วจังเอาลูกแล้วจังเอา
ลูกขนมอม ค่อยเด้
หามันก็เลี่ยมเปลี่ยนเด้
ล็อกได้
โอ้โถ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  อิหยังอันนี้
ทำไม
ฮะ
ล็อกล็อก
ไหนได้ประตูใหม่อีกแล้ว
แม่น
โอ้
เจ้าตุลุกกู
มีหยังอันนี้งัด คือว่าเตะหมดอันนี้
เออ ผู้จักคือกัน
หมูจักคือกัน
เออ
เอออันนี้บ่อันวาสนางัดนะบ่
เพิ่นให้ไปใส่
ให้มาใส่ประตูนี้
เปิดมาอันจะเสียงัด
ซื้อใหม่อีกบ่
แม่น
เห็นประตูห้องเอื้อยเจ้าพี่ล่ะ ป้าต้องงัดก็งัดเทงัดว่าเนาะผู้จนมุ่นหมดอันนี้
อ่ะ
ไปงัดได้ได้กระเดียกระโดแท้นี่ ตายโด แบบนี้
เพเพตัวนี้มันเขาเปิดบ่ได้
หมุนมันเลยสมพ่อเอื้อยเพิ่นจึงนอนให้เนาะ ไปใส่แล้วสวาสนา ฮะ อยู่ในห้อง
วัฒนา
วัชนาทุ
ไม่รู้
เล่นในจุด
ก็ตัดเปิดนะไม่ตัดนี่จนไม่ฉัน ไม่เจอละ
ลูเตียวน้องไปนอนเลยตินะตอกเกาะ
นี่
จะไม่ใช่
เบิ่งนี่อันนี้ก็ฮู้ว่าแฮงบ่แฮงเบิ่งเรางัดนี่
เจอแล้ว
จนมุ่นหมดอันนี้ นี่อันนี้จนหัก ไปงัดโอ
ว่าตะเบอร์
้งัดกระเดียกระดอนี่กัดตัวนั้น เอาตอลบิดโอ้หันโนเอาตัวตัว สว่านของอันน้าบ่าวจะนำมาหั่นนะมันจะออกไว
บักกี้ บักเจ็บมาโดดอะไรตะกบ
ไปซื้อใหม่แมันบ่นี่
ซื้อมา
แม่
ซื้อมาใส่แต่เมืองพุ่น
นี่ก่อนนี่ไปจ้อง
เออเออ เราจะเอาอะไร เดี๋ยวเราไปกัน
นี่ว่าผลงานของวาสนา ไปงัดประตูเอื้อยเนาะ มุ่นหมด
เออเออเออ
ฮะขนมยังขนมยัง
อันอันจะเตี้ย
ขนมอมขนมอมเพาะกินแล้ว
เฮ้แก
อยู่ในรถอยู่ในรถอยู่ในรถอย่าให้ไปเอาในรถพูนเอาจับจับนี่
ไม่ยังนะ
ยังได้ขนม
เอ้ยได้ยัง ได้นมจะได้เปล่า เปล่า
เอาได้เครื่องปลูกมาปลูกลายได้เมื่อสุดนี้เนาะมาปลูกโลดอันนี้ปลูกไว้มีเพิ่นเอามาแต่อยู่เฮือนพี่น้องเพิ่นจะเอามาปลูก
บ่ตายคิดว่าตาย
อืม แล้วก็เอามีเอามีให้เพิ่นมีปลากระป๋องในตะบกในตะเวน <coughs> ไปน้ำเราอ่ะไปกินปลาไปเอานิตานะแล้วขามาจังอันนั้นจังมาไปน้ำไปน้ำเลยนะเอาเข้าไปไว้ได้ไหมนี่เอาไปไว้อ้าวเงินสองแสน
บ่เป็นหยัง
เอาโลดเอา
บ่เป็นหยังน้องช่วย
ช่วยพี่ช่างเอาเอาไว้เติมบัตร
บ่บ่ บ่เป็นหยัง
แม่นิตาเอาให้ได้นี่เลยเอาเอาให้เอื้อยเอาให้เอื้อยไปเอาไปให้ให้เอื้อยเด้อเอาให้เอื้อยเด้อยินป่ะ
โอ้
เอาให้เนาะเอาให้เอื้อยเอาเอาน้ำน้องเลยเออขอบขอบใจเอื้อยได้ไหมขอบใจเอื้อยได้ไหมขอบใจเอื้อยก่อนขอบใจเอื้อยก่อนเอื้อย
ขอบใจ อยากมือเมื่อยเลย
เอื้อยเมื่อเบิ่งน้องช่วยเด้ขอบใจเอื้อยเด้อนะ
ขอบใจหลาย
นี่ว่ะ ยิ้มมีทางกันนั่นนะเขินกูไผมาบ่เป็นไผมานะ <coughs> ได้ยังมากินได้บักเพชรโอ้โหโอ้ยไอ้ธิดาเอาบักเพชรมาปั่นกินมันนี่กินบ่บักเพชร
นี่ลิตา
<laughs> เห็นว่า
ได้อาบน้ำเลยบ่
ยังบ่ได้อาบเลยอาบน้ำบ่ให้เอื้อยพาอาบบ่นี่ไปเบิ่งกองไฟด้วยติดอยู่บ่ยังบ่ติดซ้ำน่ะอืมแก้วตานั่นๆเห็นบ่เอื้อยแก้วตาเห็นบ่เอื้อยแก้วตาคนงามเอื้อยธิดาคนงามเห็นบ่อืมเอาไปไหมไปลิ้นได้ไหมไปน้ำเอื้อยได้ไหมไปไปหาเอื้อยไป
คนนี้ไข่
ท่ายังอืมมาฮอดแล้วน้ำเซละนองพี่น้องนี่คือสายเซละนองนี่มากินปลาพี่น้องปิ้งปลาปิ้งปลาแซ่บๆอืมมาพากันปิ้ง <coughs> ปลาได้บ่หลายเนาะเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดปกเฮ็ดหยังนี่เราไล่มองไล่มองก็สิได้กินอยู่ประมาณนี้ปลาสดๆจากเซจากเซละนองตัวนี้นะ ไฟปิ้งแล้วนี่ตาเอ้ยมากินปลาสุกก่อนเนาะปลาสุกจังกินเนาะลูกเนาะธิดามาเบิ่งปีกปลาดูนี่เคาะเอาถ่านมาใส่ดูนี่
ข้อยสิเบิ่งปลา
เจ้าสิเบิ่งบ่เจ้าพริกเด้อตาพริกปลาเด้อเอาพริกอืมพริกให้มันสุกเด้อได้บ่นั่นได้บ่
บ่ได้
บ่ได้ซ้ำให้เอื้อยได้เห็ดนะให้เอื้อยมาเบิ่งปิ้งปลาเด้อ
ตรงเป็นนี้เด้อแม่
อืมอ้าวได้บ่
ตามังเฮ้ยปลามังปลามัง
ยังแน่เลย ตาปลาตาปลา
ปลา
กินบ่
ถึง
กินตาปลาบ่
อ่ะ
ให้มันสุกก่อนล่ะลูกอย่าพลิกไปพลิกมาหลายเบิ่งนี่พอพลิกใหม่อืมอืมพอพอพออย่าพลิกได้แล้วพอเฮ็ดได้แล้วอ่ามันเด้ไม้ทอนนั่นนั่นล่ะอืมเฮ้เฮ้เกี่ยวตาปิ้งปลาให้กินเนาะกินตาเนาะเอาไปแกล้งหัวได้ดิบ่ยากบ่อืมโอเค
อ่ะอยากกินกะปลาเพราะ
ได้ ฮะ
อยากกินกะปลา
จักน้อยลูกยังยังบ่สุกเอาสุกแล้วพอให้กินเด้อโอเคไหม
อุ้ยอุ้ย
ควันบ่ควันเข้าตาเนาะนี่พริกบ่รู้นั่นปิ้นหัวเข้าเพื่อสิปิ้นหางเข้าปิ้นทางหัวเข้า
แบบนี้
โอ้ย
แบบนี้บ่
เออบ่แม่นเออนั่นล่ะโอเค
กะปลา
มันสูงโพดอันนี้เอาต่ำๆประมาณนี้โอเค
แบบนี้เด้
อืม
แต่งแล้วนะ
แกงดีๆขาตอนนั้น <coughs> นี่เอาทางลุ่มหากไม้นะออกลองมาแนงเออโอเควันนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องมากินปลาอยู่เซลานอง
โอ้ยเป็นไหม
เอาก้อนออกนิ้วออกอีกก็นิ้วไม้นะออกมา
ไม่ได้ไหม
มันถึกปลาเออนั่นล่ะเออแม่นั่นล่ะบ่เอาไม้มาคัดบัดนี้คัดบ่ให้มันอันนั้นไม้มันตีเออประมาณนี้นี่แหละปิ้งปลาพี่น้องเนาะปลาบ่ได้บ่หลายเนาะ
ยังหนาว
<coughs> ยังหนาวอยู่แม่นบ่
หนาวแต่ว่าแดด
เออ
ฟ้ายังอยู่
หนาวแดดแดดหนาวปลาบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง ใส่ปิ้งปลาเจ้า ปอตัวเบื้องนั่นเบื้องนั่น ปอ ตัว นั่งเฝ้าปิ้งปลาจนไหม้ ไปมาเอาถ้วยมาจานมา
ไม่แต่ไม่แต่นั่ง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่อาจจะเซฟก็ได้
อืม
ไปคุณภาษาลาวบ่ทบเด้อ
อืมมา นิต้าให้มาปิ้งปลาเอ้ยนะนั่งลง นั่งลงมาพี่ไปนั่งยับเทิงพี่ไปจะเออ นั่งลงว้าว ปิ้งปลามาแล้วเห็นบ่นี่
ปิ้งปลามา
ปิ้งปลาแซ่บๆปิ้งปลาใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลยเห็นบ่
ทางนี้เด้อ
ให้นิตาจับเนี่ย
จับ
อานิตาจับปิ้งปลานั่น
ทำมีตุ้ม
มาปิ้นใส่กล้องพี่ลูก เบิ่งดีๆเฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆไปสิไปนอน ลุกขึ้นลุกขึ้น
จับบ่
ลุกจับปิ้งปลานี่
นะ
มาอยู่ใกล้เอ้ยไป อยู่ใกล้เอ้ยไป
มาอยู่
ว้าวนี่ปิ้งปลา แซ่บๆนี่นิตาว้าวนี่ อร่อยอร่อยเลยนี่เด้ออืม อย่าเฮ็ดนะจะไปจับจับกล้องแกล้งใหญ่จังจับ ใหญ่จังจับอืมพอให้จับอยู่ดอกกล้อง คะแนนดุถ่าย
กับ
ไปจับไปปิ้งปลาไปย่างไป ไปใกล้ๆพุ่น
มาอยู่บ่นี่
มีนั่งอยู่นั่งใกล้ๆเอ้ยไปไปจะถ่ายหุ่มให้ไว้ เร็วๆ <coughs> ไปไป ไปสิมานั่งทางนี้นะ บังกล้องนี่เว้ย เอายิ้มยิ้มยิ้มสนะเอายิ้มอ่ะสามคนเลย
เอายิ้มยิ้ม
อ่ะยิ้มงาม อ่ะยกโป้ โอเค
แบบนี้
ยกโป้นี่นี่นี่โป้นี่ อืมยิ้มใส่กล้อง โอเค เฮ้ยเตะ งามๆเนาะ <coughs> เออนั่งทางนั้นแหละถึกแล้วเจ้า ถ้ากินปีกปลาเด้อกินปลากับข้าวเด้อให้เอื้อยป้อนเด้อ ยินป่ะ เอื้อยยังนี่เอื้อยยังนี่ ฮะซื้อยัง
ละเออนี่ตาซื้อเอ้ยเอ้ยเสียใจเด้
ซื้อได้ เห็นเอื้อยว่าเสียใจเด้บ่ฮู้ซื้อเอื้อยนะเอื้อยยังอันนี้ เอื้อยแก้วตาแม่ เอื้อยแก้วตา
มาติน
<coughs> อ้าว ปิ้งปูปิ้งปลามาแล้ว เอาออกเลยกว่าหมวกนั่นบ่เห็นน้ำบ่เห็นเลยหมวกนั่น พากันเอาออกดูหมดสองเออ ให้เห็นแน่ เห็นความงามของสามสาวเนี่ย อืม เออ
จนไหม
จนไหมเนาะ
ผู้สาวปีกปลา
อืมผู้สาวเกี่ยวตาปิงปลาจนไหม ไปยับขึ้นไปเทิงๆพุ่นบ่ต้องลงมายับลงไปยับขึ้นไปพุ่นสิเอาตู้ขึ้นไปให้ใส่เปลี่ยนนั่ง เร็วๆอืมพุ่นนี่ตาเกียบปั้นเข้าท่าอะไรเนาะ หิวข้าวแห้งเนาะ เอาเอาไปให้เอาไปให้เขาปิ้งปลานี่ อ้าวฮะยาวหลายเอาก็ไปปั้นเข้าในบ้านแม็กกินนี่แหละ
นี่ตาบ่ไฮไลท์
ไปเอาไป
อย่าไปไฮไลท์
เอาไปกินมันเนี้ยป้อนน้องแหน่ธิดาไปนั่งใกล้ธิดาไป
อ่ะนี่มะ
เอ้ยป้อนไปนี่พ่อถ่ายคลิปได้เร็วๆมือกับเปื้อนนะไปเอาไปนั่งตักเอ้ยธิดาเอาอุ้มมาอุ้มมา
เอา
โอ้
เอ้ยสปอนนะ
โอ้โหไข่ปลากินบ่ไข่ปลานะ
เขาให้คือเฮือเพิ่น
กินกินเอ๊ะเอ๊ะอันนี้นะโอ้ยมือดำมือเปื้อนมาแล้วนี่เอากินไว้กินเลย
เอามือข่อยเธอปลาได้
อืมกินกิน
ไป
เอาแชมเปี้ยนกินลูก
มือเจ้าถือปลา
กินกับปลา
อืมกินกิน
กินกับปลา
ให้เอ้ยป้อนได้ให้เอ้ยป้อนเอานั่งดีๆนั่งดี
กินกับปลา
ๆจะกินกับปลาด้วยนะเด็กๆปลาเลยนี่
กินกับปลา
กินตาปลา
ตา
หนูแม่นได้กินกับปลากินตาปลาเอ้า
นี่กินตา
อืม
ตาไม่ใช่เป็นได้ตามัน
ทำเสื้อกันจ้ะ
จ้าดูจ้าดูงอยเด้อมาเด้อท่านผู้ชมได้มากิน
มาเด้อ
เอากระปะแซมเปี้ยนอย่าไปกินทางนี้นี่กินทางนี้เอานี่
จับเลยอ่ะ
เบิ่งเด้อ
เบิ่งกลางเบิ่งกลางเด้อ
อย่าไปกินทางอันนั้นมัน
นี่เด้อสิ
มันไม่กล้างอืม
อยากป้อน
อืมอืมอร่อยจังเลยนี่
บ่เบิ่งนี่
แซ่บๆเลยเนี่ยโอเคขมนะ
กินได้บ่
อืมกินขมได้เลยแชมเปี้ยนสุดยอด
จะมาคุม
แซ่บๆมื้อนี้เนาะพากันมากินข้าวน้ำเซมีแต่สองสาวมื้อนี้อีกสาวหนึ่งติดคดีบ่กล้าสู้หน้าเอื้อยงัดห้องเอื้อยเฮ็ดห้องเอื้อยเพก็เลยบ่กล้ามาสู้หน้ากำลังมีความผิดอยู่พุ่นน่ะ
คดีอะคดีใจเย็นก่อน
อืม
คดีงัดประตูเอ้ย
ไอ้งัดประตูเอื้อยเนาะเจ้าบ่ได้ห้ามแล้วบ่
ค่อยห้ามแต่ละเรามาถ้าค่อยห้ามแล้วเราบ่ฟัง
เราบ่ฟังเจ้าอีกบ่ได้เดี๋ยวสิจัดการก่อน
กันนะเราเวลาเรางัดนะค่อยตัวชันเบิด <laughs> เรางัดงัดแล้วตัวชันคือกัน
มามันเพระยะแล้วมันนี่เนาะ
กินกับปลาเหมือน
นี่เด้อมากินทางนี้เด้อนี่ปลาเด้อเบิ่งค่อยๆเด้อนี่เด้อ
กลางกลางแชมเปี้ยนค่อยๆบ่ทางนี้ป้อนเนาะเอาทางนี้เอาเอาทางนี้ป้อนทางนั้นถ้าเจ้ากินแล้วเอาแต่นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
นี่แหละค่อยๆ ตาตา
กินกับปลา
นี่นี่นี่
กินกับปลา
นี่ตา
นี่นี่นี่ตัวนี้โอ้อันนั้นหมดละ
เอ้ย
เออเออเออ อะ
กิน
ปลาเลย
กินไหมไหมเอ้ยให้นะไหม
เอาให้ อันนั้นหน่อย
อืม กิน มักแท้ๆเนาะตาปลานี่เนาะ แซ่บบ่กินข้าวบ้านเอื้อยแซ่บบ่
ใช่บ่
แซ่บบ่
อืม ยาลองตรงใหม่เสียงมีกลาง
มื้อหน้าอีกเฮามา ซอกไข่หินเนาะ
เลย
ให้อ้ายชอบเป็นไข่ก่อน
น้องก็เป็นเป็นพวกกัน
มา
<laughs>
นอนบ่เพียงพอพักผ่อนเพียงพอ
เป็นหวัด
เป็นวัดนี่แหละ
เดี๋ยวนี้
วัดวัดมันตันดัง
ทุกคนแล้วอยู่บ้านก็ เป็นหวัดเลย
คือกันบ่
คือไอเนี่ยตอนไอก็ได้ยิน
นั่นแหละจ้ะว่า บ่ไหวบ่ไหวช่วงนี้พักผ่อนก่อน